สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ล่าสุดคุณทิมพิธาได้มาออกรายการแฉเมื่อวันที่ สี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนวันเกิดตัวเองหนึ่งวัน โดยคุณพิธาเกิดวันที่ ห้า กันยายน ซึ่งเป็นวันนี้พอดี ซึ่งก่อนจะถูกถามถึงสถานะหัวใจ คุณพิธาก็ได้ออกตัวก่อนเลยว่า ตอนนี้ยังโสดสนิท ไม่มีใคร ดักคอไว้ก่อน และต่อมามดดำคชาภาตันเจริญ และดีเจดาดา ถามว่าไม่คิดจะมีแฟนแล้วหรอ น่าจะมีคนรุมจีบ มีคนเข้ามาคุยบ้าง ซึ่งคุณพิธาก็ตอบว่า ก็มีติดต่อเข้ามาบ้าง แต่ตอนนี้ขอโฟกัสแต่เรื่องงานและลูกสาว เผื่อใครจะทักมา จะได้รู้ว่าไม่ได้ทักกลับ พรรคก็พยายามเข้มงวดเรื่องนี้ แชทกลับไปมันดูไม่ดี ผมต้องระวัง และเป็นตัวอย่างให้ลูกพรรคมากหน่อย และอยู่คนเดียวก็มีความสุขดีแล้ว และเมื่อถูกถามถึงว่าที่หลุดชื่อแอปออกไปตอนหาเสียง คุณพิธาหัวเราะก่อนตอบว่า เขาก็คงอยากจะแกล้ง อย่างพรรคคู่แข่งเป็นสีฟ้า ลงพื้นที่ก็มีคนเอาส้มไปใส่มือให้ และคุณพิธายังยืนยันอีกครั้งถึงสถานะกับแอปว่าก็เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ต่อมาหนุ่มแจ็คแฟนฉันได้โพสต์ภาพคู่กับคุณพิธาใน ไอ จี พร้อมระบุข้อความว่า วันนี้ผมชวนคุณทิมมาแฉ รอดูแฉคืนนี้ได้เลยครับ พร้อมแท็กไปที่ ไอ จี ของคุณพิธา ต่อมาคุณต่ายชุติมา ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น แซวหนุ่มแจ็คด้วยว่า วันที่ไปคุยแหลก คุณแซวผมว่าใส่ชุดสีส้มด้วยนะฮะ ซึ่งงานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก หลังคุณต่ายชุติมาได้เข้ามาแซวหนุ่มแจ็คที่ใส่เสื้อสีส้ม เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่คุณต่ายใส่เสื้อสีส้มไปออกรายการของคุณมดดำ ก็เจอหนุ่มแจ็คได้แซวเรื่องใส่เสื้อสีส้มเหมือนกัน อาทิเช่น แม่แอบมาแซว ชอบจังเลยค่ะ อุ๊ย แม่ก็ แม่น่ารักเสมอเลยนะคะ คุณได้พูดคุยกับคุณทิมสมใจแล้วล่ะสิ แจ็คแฟนฉัน ตอนที่ไปรายการคุยแหลกกับพี่มดดำ แซวคุณแม่ต่ายใส่พักสีส้มมาเลยนะ ตอนนี้จัดรายการแฉใส่ส้มเองเลยนะคะ วันนี้แจ็คน่ารักจัง ตั้งคำถามแทนประชาชน เสื้อสวย รูปแกงพี่ทิมมาก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ